อ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Heroes Evolved กับ JeDiBenz อีกเช่นเคยนะครับผม
En route.
อ่าวันนี้เราก็จะมาเล่น HarleY QuinN นะครับ เป็นสาวปืนคู่นะฮะ มี ulti ด้วยความแม่นปืนที่เขาเรียกว่า sniper นะฮะ อ่าเรามารับชมกันเลย อ่านะครับก็มาจะกาวบทไปนะครับ จังหวะนี้เข้ามา ซัดกันนัวเนียนะครับในช่วงต้นเกมนะครับเราก็พยายามยิง creep ไปก่อนนะฮะ โอ้โหซัดเข้าไปโอ้ยเพื่อนตายครับจังหวะนี้ต้องกิ้งหนี โอ้เอาไงเอาไงเอาไงโฟกเข้าไปหนึ่งที่เรียบร้อยครับผมได้มาหนึ่งคิว นะฮะ อ่านะครับในช่วงต้นเกมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ อ่าทีมเรานำอยู่สองต่อหนึ่งนะฮะจังหวะนี้เราต้องเคลียร์ creep ไปก่อน ดันเพื่อไม่ให้ creep เข้าป้อมนะครับผม ยิงไปยิงไปนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องเรียกว่าในช่วงต้นเกมก็ใส่กันตัวนี้นะครับตอนนี้มาอยู่ที่สามต่อสามนะฮะ ทีมเราก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะ จัดไปเคลียร์ creep ต่อไป ช่วงหลังๆมานะครับแท้งเริ่มจะไม่อยู่กับเราแล้วฮะเราต้องออก ท่องเที่ยว จะไว้ซูมใส่ โดนเข้าไปเฮ้ย ซัดเข้าไปหนึ่งดอกโอ้โหรถมาหนึ่งข้อนะฮะ จัดเข้าไปอีกหนึ่งที่ยิงแบบซูมโดนฮะโดนโดนโดน โอเคเรากลับเลนดีกว่า จังหวะนี้วิ่งกลับมานะฮะ กลับมาเป็นไง
Has the party started?
โอเคปักวัดไว้นะฮะเพื่อไม่ให้เห็นศัตรูนะครับที่เขากำลังจะเข้ามานะจังหวะนี้ โอเค ยิงที่ไปเรื่อยๆนะครับ ยิงไปยิงไปครับ โอเคเคลียร์ไปโหจังหวะนี้เวทตัวนี้มันซีซีหนักอยู่นะฮะ ปะทะโดยตรงเราอาจจะเลี่ยงได้ก็เป็นได้นะฮะจะลาโลกไปโดยไม่สมัครใจนะฮะ อ่ะจังหวะนี้เอาไง ขอสักพักหนึ่งนะ โอ้จังหวะนี้โดนครับโดนครับเขามองเห็นเราได้ไงวะมันน่าจะมืดนะจังหวะนี้เรียบร้อยครับพอมาจังหวะนี้เอาไหมซัดเข้าไปหนึ่งที่โอ้โห ไม่ได้นะฮะเพิ่งได้หนึ่งคิวครับ ผ่านมาห้านาทีแล้ว ยิงสวนเข้าไปครับไม่โดนครับผม จากนี้ซัดเข้าไปหนึ่งที่โอ้โหเรียบร้อยครับตายก่อนครับผมไม่โดน skill นะ มาจังหวะนี้เอาไงโดนอันติ เราจะแย่งมังกรได้หรือเปล่านะซัดเข้าไป แย่งมังกรได้อยู่นะฮะเราถอยล่นลงมาก่อนนะฮะเราเป็นตัวบางแล้วเราจะเลี่ยงนะฮะเดี๋ยวจะลาโลกโดยไม่สมัครใจนะจ๊ะ โอเค จัดไป อีกคลิปต่อไปครับ โอเค ยิงยิง
Group up.
ตอนนี้เพื่อนเราออกไปหนึ่งคนนะครับ เหลือสี่แล้วครับสี่ต่อห้าแล้วนะ เขาน่าจะ เอ เอฟ เค ไปแล้วนะฮะ ใจเขาไม่ถึงนะฮะคนนี้ออกไว้จังหวะนี้ซัดเข้าไปกวนอูหนึ่งดอกครับผมซัดเข้าไปในอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับโอ้โหได้สองคิวเลยนะฮะอย่าพลาดนะฮะ ผมสายตาดีนะลิโป้เข้ามายังไงเข้ามาเข้ามายังไงโอ้โหอันติผิดพลาดนะครับโดนสิครับจังหวะนี้ ซัดเข้าไปกันไว้ ซัดเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมโอ้โห triple kill ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจังหวะนี้ ซัดเข้าไปอีกสาม kill นะฮะเป็นสี่แล้วนะฮะ แล้วกวนอูจะออกมานะฮะ จังหวะนี้เอาไงซัดเข้าไปช่วยเพื่อนหนึ่งที่ มานาหมดครับ อ่าเหลืออยู่อีกยิงได้อีกดอกหนึ่งนะฮะถ้าจะยิงยิงได้อีกดอกหนึ่ง จังหวะนี้เอาไง โอ้ซัดเข้าไป เล็งเข้าไปให้โดนบ้างดิโอ้โหซัดไป ช่วยเพื่อนนะครับช่วยเพื่อนจังหวะนี้ ซัดเข้าไปอีกหนึ่งที่ ขี่คีบครับขี่คีบมานาหมดแล้วฮะอันติใช้ไม่ได้นะครับวิ่งเข้าไปซัดลูบูนะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะโอ้โหเพื่อนโดนครับจังหวะนี้ต้องช่วยกันยิงยิงครับยิงห่างๆครับยิงซัดเข้าไป อัตลิได้ไปครับซัดลูบูนะครับเราจะซัดลูบูโอ้โหลูบูตายนะฮะจังหวะนี้ไล่ทันไหม จะไล่ทันไหมโอ้โห มานาไม่มีกิ้งไม่ได้ทำอะไรไม่ได้โอ้โหโดนฮาตาลิถอยไปเรียบร้อยครับผม สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ต่อเก้านะครับทีมเขามีห้านะทีมเรามีสี่นะครับผม เราใจสู้อยู่นะ เพื่อนเราออกไปหนึ่งคนนะครับถ้าถ้าเพื่อนเราอยู่เนี่ยความได้เปรียบน่าจะ เกินพอนะจังหวะนี้โดนโอ้โหโดนโดนว่ะโอ้โหซัดเข้าไปหนึ่งทีได้นะฮะแล้วก็ไม่น่าจะรอด skill ของ อ่าตัวอะไรวะ อ่าตัว โฟโฟอะไรเนี่ยมัน ขัดนะฮะมันขัด skill จังหวะนี้ซัดเข้าไปหนีเราจะได้ไหมเราไม่น่าจะรอดนะฮะระยะห่างเกินไปนะฮะเสียเปรียบนะฮะ โอเคจังหวะนี้เรามาซัดเข้าไปหนึ่งที่โหทีมเขามาเยอะนะฮะเราต้องเสียป้อมแล้วนะฮะเราต้องถอยร่นลงมานะ มาจะเก้าบดไปยิงเข้าไปโอ้โหไม่ได้ปะไม่ได้ระยะโอ้โหถอยแล้ว จังหวะนี้กันไว้ก่อน ซัดเข้าไปหนึ่งที่ ไม่ได้นะฮะจังหวะนี้โดนนะครับหลบ skill ไม่ทันนะมัวแต่เล็งนะครับผม ตอนนี้โดนเงาไงเอาไงซัดเข้าไปโอ้โหไม่ได้ครับโดนแช่แข็งก่อนนะฮะ จังหวะนี้ซัดเข้าไปหนึ่งที่ ซัดเข้าไปอีกหนึ่งที่โอ้โหได้ข้างหน้านะฮะ จังหวะนี้ซัดเข้าไปโอ้โหยิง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 เพื่อนได้ยิงไปยิงไปโอ้โหยังวิ่งเข้ามาโอ้โหซัดก่อนสิครับซัดก่อนโอ้โห เอายังไงจังหวะนี้ มันไม่เหมือนไวโอเลตถ้าเป็นไวโอเลตกิ้งอย่างเงี้ยยิงหัวแตกนะฮะโอ้โห เอาไงจังหวะนี้ ซัดไปแปดคิวเรียบร้อยครับผม ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะยื้อไปเรื่อยนะฮะ บอกเลยนะถ้าเราครบห้าอาจจะชนะนะฮะ ตอนนี้เรามีสี่นะครับยังพอมีหวังนะไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะจ๊ะจังหวะนี้ ยิงแบบซุ่ม โบ๊ะเข้าไปโอ้โหโดนครับ จังหวะนี้เอาไง วิ่งมาโอ้โหโดนลูกบูตันเข้าไปกิ้งเข้าไปหลบ เราได้อยู่ครับ ซัดให้เพื่อนหนึ่งที่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โห ไม่เข้าได้ไงโอ้โหน่าเสียดายมากฮะน่าจะได้อีกหนึ่งทีนะฮะ เสียดายมากๆเลยฮะทีที่ไปช่วยเพื่อนครับผมจังหวะนี้เล็งเข้าไปซัดเข้าไปโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหเพื่อนได้ครับผม จังหวะนี้ผมก็ยิงแบบสุ่มนะฮะ นี่เขาเรียกว่าวิจัยการยิงแบบสุ่มกลุ่มเป้าหมายนะฮะถ้าโดนก็มีโอกาส รอดน้อยนะฮะ เขาก็จะงงว่าตายได้ไงวะตายโดยที่ลาโลไม่แบบไม่สมัครใจนะจังหวะนี้ โอเคเรา อัดไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้ ซัดเข้าไปขวดอู้โดนแช่แข็งครับจังหวะนี้ใส่คิดสั้นสัดเข้าไปโอ้โหยิงเข้าไปอีกหนึ่งทีนะฮะเป็นเก้าคิวนะฮะลูบูเสร็จไปหนึ่งทีนะครับผม เอาไงต่อเพื่อนๆเอาไงต่อสี่คนเรา สู้ต่อไปไหวไหม ไม่ไหวก็ถอยนะครับ แล้วต้องถ้าเราไม่พลาดนะอาจจะชนะได้นะ เขาห้าคน จังหวะนี้เอาไง มองไม่เห็นข้างหน้าโอ้โหเฟอร์มาครับเฟอร์มาโดยที่ เขารู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่วะ โอ้โหเกือบครับ ตายพลาดแล้วเนี่ย เพื่อนโดนอีกนะจังหวะนี้โอ้โหฮันโตริมาช่วยทันไหม ทันไหมฮันโตริโอ้โหโดนอะไรวะ โอ้โหยังวิ่งเข้าไปอีกนะเสียดายมากบอมบอมอ่ะ อ๋อเพื่อนฮันโตริบอกว่าโอ้สี่ต่อห้าถ้าเป็นห้าต่อห้าพวกเอ็งไม่รอดหรอก เจอพวกข้า จัดเข้าไปนะฮะทีทีไปนะฮะโอ้โห สกอร์เนี่ยเห็นเห็นเลยว่ากินขาดแต่ว่าไม่สามารถที่จะ ทนแรงกระทบ โดยที่ว่าฝั่งเขามีคนเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะ โอเค เราสู้อย่างมีสปิริตซัดเข้าไป หนึ่งที่ อัตริบนแล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ต้องถอยออกมาแหม นะ แต่วันนี้เอาไง เกมนี้โอ้โหชีพเข้าบ้านเอาไงซัดเลย โอ้โห เฮ้ยเอาเข้ามาจังหวะนี้ ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปซัดเข้าไป โบะเข้าไปโอ้โหตายก่อนวะ ซัดเข้าไปอีกโอ้โหแหม ได้การเลยฮะทีนี้มานาก็เติมไม่เต็มนี่ที ไอ้นี่ก็ ยืนคาป้อมจะได้ครับไม่เอาซะทีโอ้ไม่ออกมา ซัดเข้าไปอีกหนึ่งนี่โบ๊ะเข้าไปโอ้โห น่าเสียดายมากครับ โอ้โหเวลาผ่านเนิ่นนานมายี่สิบนาที แต่สามสิบกว่าวิฮะ เราทีมเราเสียป้อมไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราคลิปใหญ่มานะถ้าคลิปใหญ่มาเราคง อาจจะลาโลกไปทุกคนแล้วจังหวะนี้ โอเคขายรองเท้าทิ้งนะเดี๋ยวจะซื้อ damage ล้วนมาเลย แล้วเจาะเกาะนะฮะ อ่าจัดไป โหตายแล้วฮะไม่ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วจังหวะนี้ต้องสู้อย่างเดียว ยิงไป ถ้าเราเกาะกลุ่มกันน่าจะได้อยู่นะ ถ้าเราไม่ไม่รีบ เนี่ยโอ้ฮัตโตริไปแล้วฮะ หิวเกินฮะอย่างนี้เราอาจจะแพ้นะครับ โอ้โหโดนเข้าไปแล้วครับจะช่วยไง ซัดเข้าไป โอ้เราไม่น่ารอดครับดูสภาพแล้วผมโดนล็อกแล้วเรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยฮะไม่น่าจะรอดแล้วถ้าฮัตโตริไม่ห้าวออกไปเราอาจจะมี พลิกล็อกชนะก็ได้ฮะ รอเขาเข้ามาแล้วค่อยเก็บ เก็บทีละคนแล้วเราก็ค่อยดันทีขึ้นไปจะจบได้ ถ้าใจเย็นนิดหน่อยนะฮะแต่นี่ก็ไม่น่าจะรอดแล้ว ไม่เหลือครับโอ้โห จังหวะนี้ก็ใส่กันเต็มที่นะฮะสี่ต่อห้านะครับ ก็จบกันไปแล้วเรียบร้อยฮะก็แพ้ไปที่เรียบร้อยครับแต่ว่าเกมนี้มันสนุกมากนะฮะ อ่าถ้ายังไงชอบก็กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับผมก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ